สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องจำบอรบ้านอีกแล้วเช่นเคยนะคะ อยากจะให้ดูด้านหลังมากๆเลยนะคะ บอกได้เลยว่าสวยมากลูกค้าสวยแบบตะโกนเลยอะตะโกนเรียกจ้ามารีวิวได้แล้วคันนี้นะคะ ลูกค้าบอกได้เลยว่าปีใหม่ไมล์น้อยสภาพพร้อมใช้งานเทียบป้ายแดงได้เลยนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะ TOYOTA YARIS ATIV เครื่องยนต์ 1.2 ตัวสปอร์ตนะคะคันนี้เป็นปี 2020 ค่ะลูกค้า พูดได้เลยว่าสวยมากลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของด้านหน้าตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบ LED นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ กระจังหน้าสปอร์ตสปอร์ตเลยนะคะ สีดำเงานะลูกค้า ตัวนี้เป็นตัวสีเทาดำที่สวยมากสปอร์ตมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้า ในส่วนของด้านข้างลูกค้าจะได้ล้อแม็กไปเลยนะคะ พร้อมยางปี 2020 สภาพใช้งานน้อยเลยนะคะ ในส่วนของด้านบนค่ะลูกค้าจะได้กระจกไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวในโครงกระจกนะคะ ตัวนี้ก็ จะเป็นสีดำเงานะลูกค้าสภาพสวยมากต้องบอกเลยนะว่า รู้สึกอยากได้เองเลยนะลูกค้า เพราะว่ามันใหม่มากๆเลยนะคะคันนี้ในส่วนของด้านหลังมีสปอยเลอร์ตูดเป็ดนะคะ มาให้ 1 ชุดนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลัง ไฟหลังค่ะลูกค้าตัวนี้ไฟหลังค่อนข้างสวยแล้วก็ยาวมากๆเลยนะคะ ATIV เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ดีไซน์ทรงสปอร์ตมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจำพาไปชมในส่วนของออปชั่นด้านหลังนะคะ ว่าตัวเนี้ยเพิ่มอะไรมาบ้างนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะ นี่ เปิดได้จากรีโมทเลยจ้าคุณพี่ขาในส่วนของด้านหลังนะคะ ATIV เนี่ยต้องพูดถึงความกว้างขวางเลยนะคะ ความกว้างขวางเนี่ยต้องให้เขาเลย ถึงจะเป็นรถไซส์เล็กนะลูกค้า ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ ลูกค้าจำต้องแจ้งก่อนเลยนะคะ ว่าจะไม่มียางอะไหล่มาให้นะคะ จะเป็นตัวช่วยฉุกเฉินให้แทนนะจ๊ะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของด้านในบ้างดีกว่านะคะ ว่าตัวสปอร์ตตัวนี้เขาให้ออปชันอะไรที่น่าสนใจมาบ้างค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
เข้ามาในส่วนของด้านในแล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้ากินใหม่เนี่ยยังอยู่ครบเลยนะคะ ในส่วนของเลขไมล์อยู่ที่ 28,817 กิโลเมตรนะคะ ถือว่าใช้งานค่อนข้างน้อยเลยนะคะ พวงมาลัยแบบ multifunction ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถรับโทรศัพท์แล้วก็ควบคุมในส่วนของเครื่องเสียงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ คอนโซลกลางค่ะ ตัวสปอร์ตตัวนี้นะคะ ลูกค้าให้หน้าจอแบบ touch screen มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้ามีฟังก์ชันให้เล่นมากมายเลยนะคะแอร์ตัวนี้เป็นแอร์แบบดิจิตอลให้แล้วนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญค่ะ มีกล้องถอยหลังมาให้แล้วนะคะสำหรับสาวๆที่เพิ่งหัดขับรถเนี่ยน่าจะชื่นชอบกันนะคะ แล้วในส่วนของตรงนี้นะลูกค้าจะบอกเลยนะคะว่ายังไม่ได้คาด belt นะค่อนข้างที่จะดูแบบว่า ลงตัวมากๆเลยนะคะสำหรับ ATIV ตัวนี้เบาะค่ะลูกค้าตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นผ้านะลูกค้ากลึงผสมนะสำหรับคันนี้นะคะค่อนข้างสวยเลยแล้วก็ในส่วนของด้านหลังค่ะ ATIV นะคะลูกค้ากว้างขวางนะคะดูแลรักษาง่ายเลยนะคะสำหรับใครมองหารถไซส์เก๋งเล็กนะคะที่ประหยัดน้ำมันด้วยดีไซน์สปอร์ตด้วยสีสวยด้วยนะคะ ATIV ตัวนี้นะคะสวยจริงลูกค้าจำยังรู้สึกอยากได้เองเลยนะ ในส่วนของห้องเครื่องค่ะลูกค้าไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยนะตัวนี้นะคะรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อคาซีคัดกอเลขใหม่แน่นอนนะคะในส่วนของห้องเครื่องฝากระโปรงทั้งสองด้านไม่มีรอยไข่แผ่นกันความร้อนยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะห้องเครื่องยังสวยๆอยู่เลยนะคะแล้วก็รอยสีเม็ดอาร์คเนี่ยยังอยู่ครบเลยนะคะน็อตไม่มีขยับเลยสักจุดเลยนะคะลูกค้าตัวนี้นะบอกได้เลยว่าเทียบป้ายแดงได้เลยเพราะว่าใหม่มากลูกค้า สำหรับราคา TOYOTA YARIS ATIV เครื่องยนต์ 1.2 ตัวสปอร์ตปี 2020 คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 499,000 บาทนะคะราคาเจ็บใจมากลูกค้าถูกจริงๆนะถูกกว่าป้ายแดงรถมาได้ค่อนข้างเยอะเลยนะลูกค้าสำหรับใครนะคะอยากชมรถตัวจริงสามารถเข้ามาชมได้ที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีนะคะหรือว่าลูกค้าจะทักหาเราได้ทั้งหมด 5 เพจเลยนะคะจะมีเพจสำนักงานใหญ่เพจเพชรบุรีชะอำหัวหินและก็ราชบุรีนะคะสำหรับวันนี้นะคะจำแล้วก็เจ้า TOYOTA YARIS ATIV นะคะคันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ